สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับ นี่วันนี้ Royal Enfield 350 Classic นะครับ ลูกค้า ไปติดตั้ง rack ท้ายมาแล้วนะ แล้วก็มา ติดตั้งเป็นชุดปี๊บเพิ่มไป ตัวนี้จะเป็นปี๊บตัว 45 ลิตรนะครับ Super Black จะมีโลโก้สีไอโลโก้ XX ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมสะท้อนแสงด้วยนะ นี่ ดีไซน์รูปทรงสวยเลย ใส่หมวกได้ประมาณใบหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ inner ด้านในเขาก็จะเป็นสีดำล้วนทั้งชุดเลย มีหูสลิงให้ด้วย แล้วก็นี่ครับจะมีสายรัดหมวกให้ด้วยนะ มันจะรัดกันหมวกกระเด้งนะครับ นี่ประมาณนี้ พวกปีพวกนี้ขอบด้านบนมันจะเป็นขอบยางกันน้ำรอบใบเลยนะครับ แล้วก็กุญแจก็ ปึ๊บ ล็อก ตัวล่างนี้เราต้องล็อกไว้ตลอดเลยนะครับ เพื่อความชัวร์พอเวลาเราขับรถ ใช้ความเร็วใส่ของหนักๆมันจะได้กันตกไปในตัวนะ นี่จะเห็นได้ว่าปี๊บมันก็ดำล้วนนะครับ แล้วก็ตัดด้วย เนี่ยเงาวับ พอรถตามท้ายมาตัวนี้มันจะสะท้อนแสงนะ ข้อดีคือชัดเจนนะครับ ไม่ต้องติดสติกเกอร์ก็เห็น มันก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่ ตัวนี้ติดเบาะพิงได้แค่ด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านล่างมันจะเฉี่ยวคานด้านหลังมากเลย เทียบดูจากด้านหน้าตัวรถแล้ว กำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ นี่ สำหรับ Royal Enfield นะครับ ที่ร้านไม่มี rack ท้ายนะ ถ้าลูกค้ามี rack ท้ายเราก็เข้ามาติดปี๊บหลังได้เลยนะครับผม ที่นี่จะเป็น JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ อีกสาขาหนึ่งอยู่ซอยวัดศรีประวัติ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ฝากไว้ด้วย นี่มี 3 ไซส์นะครับ 45 55 แล้วก็ 65 นะครับ ขอบคุณครับผม